งรอ แผนกนั่งรอ นี่ ไหว้เสร็จ ไหว้เสร็จ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ <laughs> ไหว้เสร็จก่อน นู่น ไหว้เป็นสิริมงคลเนาะ ไหว้ทุกปี ปีนี้แต่เศรษฐกิจมันไม่ดี เราก็ทำตามงบเนาะ แม่ย่านางลาวคือสิเข้าใจอยู่ดอก ทุกปีทำสองชุด ปีนี้เศรษฐกิจยังไม่ดี ขอให้เศรษฐกิจมันดีก่อน เดี๋ยวค่อยทำมาทำใหม่เด้อ ขอให้หน้าที่การงานเฮงๆ มีงานมีเงิน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ เตรียมประทัด ปีนี้ 1,000 ดอกพอ แต่เฮาบ่แม่นเชื้อสายจีน แต่เชื้อสายไทย แต่เราก็ต้องไหว้เนาะ เพราะไหว้ทุกปี ไหว้แล้วก็เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ นี่ ดู เพิ่นนอนรอแล้วนั่น เพิ่นผู้อยู่ทางหลังนั่น ใช่ล่ะ เพิ่นนอนรอว่า ไปแล้ว ก็ไหว้เอาเป็นสิริมงคล แต่ละปีก็ต้องไหว้ เพราะว่าเป็นรถทำมาหากินเนาะ แล้วก็ต้องไหว้ทุกปี ปีนี้ก็ไหว้ส่ำที่เห็น ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เศรษฐกิจดีก็สิไหว้หัวหมูพู้นละ <laughs> ทางนี้ถ้าดังปังสิไหว้กันล่ะนี่ เอามาไหว้ ถ้าดังถ้าปังนะ ผู้เพิ่นเฮ็ดคลิปนะเนาะ ทำได้ไงอ่ะ ครึ่งล้านเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลิปช่องนั้นเนาะ เพิ่นดัง แค่ทำกับข้าวบ้านๆ น่ะ ทำกับข้าวบ้านๆ แต่คลิปเพิ่นดังเพิ่นปัง เพิ่นได้ตั้งว่าเท่าใดนะ เกือบครึ่งล้านน่ะ สุดยอดเลยเดือนนั้นน่ะ แต่เรานะยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็สู้ไปก่อนเหนื่อยนั่น ไปก่อน ต้องเฝ้าเดี๋ยว น้อง เพิ่นนอนเฝ้า <laughs> เอ้ยสมุนนอนเฝ้าสมุนนอนเฝ้า บ่เฝ้าบ่ได้ดอกต้องเฝ้า เออไปไสล่ะถุงธูปไหม ลืมจุด ลืมจุด ตับเดียวพอ แต่ขนาดงานวัดปกติเพิ่นสิจุดปิดงานเดะปีนี้บ่จุดอีหลีเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นจั่งซี้เนาะ ปีนี้บ่ได้ยินเลย เราจะรอเอาอันนี้ วันตรุษจีนไหว้แต่เราไม่ใช่คนจีนนะข้อยลูกแขก <laughs> เพราะพ่อข้อยชื่อแขก พ่อข้อยชื่อแขกข้อยก็เลยว่า บ่แม่นลูกคนจีน แต่ก็บ่รู้นะว่าซื้อของครบไหมแต่ว่าผลไม้9อย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหยังน้อแต่ว่าปีนี้เอาเงินหลายอยู่ สิได้หยังปัง ค้าขายอุ๊ยค้าขายบ่นะอุ๊ยบ่ จะค้าจะขายหรือจะทำมาหากิน อือฮึ ใช่ว่า ขอไฟแช็กหน่อยนะ จุดแค่นี้ดีกว่า จะเห็นบ่วะ ไฟแช็กหน่อยนะ
โอ้เทียนก็ตั้งอยู่นี่
ขอนะ
ไหนตังทอนน่ะ ตังทอน
ไหวอยู่
ไหว้เสร็จแล้ว รอแต่
ธูปยังไม่หมดเลย
จะไปซื้อเบียร์มาถอน
อันนั้น ชึบ มา ต่อ ต่อ เดี๋ยวรอลุ้นตัวนี้ก่อน รอลุ้น เพิ่งจุด เพิ่งจุดนี่ ตัวนี้ สิ่งที่หวัง และสิ่งที่คอย นี่ นี่ อันนี้ รอก่อน เพราะว่าเพิ่งจุด เพิ่งจุดเนาะ ต้องเฝ้าว่ากัน ว่ากันเซมา ก่อนนะ มอไซค์เพิ่นมาไหว้
โอ้ย เห็นตั้งแต่เช้าเลย
จักแล้ว ไม่รู้ เพิ่นลืมมั้ง เพิ่นมาไหว้แล้วเพิ่นก็สิลืมมั้ง
เห็นตั้งแต่เช้าเลย อยู่รถบัสนี่
อาจจะแม่นทางเพิ่น
ไหนตังทอนกูอะ
ถึง สงบเสงี่ยมบ่ได้บ่ ก็สิมีคน ก็สิมีอยู่หั่นแหละ <laughs> สงสัยบ่ คนก็มาเพิ่นมาไหว้ศาลหลายเนาะ แค่นี้แหละ